บาลควบคุม พวกเจ้าสัวไม่ได้นะครับเอื้อประโยชน์ให้แต่พวกเจ้าสัวนะครับ ก็มันผิดอยู่กับที่รัฐบาลหรือผิดที่ประชาชนที่เรียกเขามานี่แหละครับ ผิดที่พวกเรานี่แหละครับเห็นแก่เงินสองร้อย สามร้อยนะครับก็เรียกเขามาบริหาร ผมผิดไปแล้วครับผมที่ ผมเรียกพรรคเพื่อเธอไปนะครับ <laughs> ลูกลูกหลานบอกว่าอย่าเรียกพรรครุ่นใหม่รุ่นใหม่ผมก็ไม่เชื่อนะครับเพราะผมเมื่อก่อนผมเห็นพ่อเขาเก่งนะครับแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยพวกเราจะมีอยู่มีกินมีใช้ตลอดไป <laughs> ผมกราบขอโทษจริงๆครับที่ผม เรียกพรรคผิดนะครับผมเรียกพรรค เอ่อเพื่อเธอนะครับเพื่อเธอ ก็บริหารบ้านเมืองโอ้โหไม่เป็นกระสิแตกเลยนะครับ โอ้ผมขอกราบขอโทษจริงๆนะครับที่ผมเรียกไปนะครับ เพราะว่าขนาดลูกผมบอกให้เรียกพรรคไอ้ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยผมยังไม่เชื่อนะครับเพราะผมเห็นไอ้คุณลุงแกบริหารดีมาก่อนนะครับ คุณลุงแกโหเมื่อก่อนนี้บริหารดีจังเลยนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าลูกสาวแกน่าจะดีนะครับแต่ที่ไหนลอยถ้วย <laughs> ลอยถ้วยนะครับเอาแต่เจ้าสัวแล้วครับแต่เอาแต่ไอเอาแต่ไอญาติพี่น้องเจ้าของเข้า เอาเข้าประเทศเอาส่วนตัวของตัวเองนะครับ ส่วนตัวของตัวเองมาเป็นที่ตั้งนะครับไม่เอาปากท้องประชาชน ไม่เอาปากท้องประชาชนมาเป็นที่ตั้งครับโอ้โห ทีแรกผมนึกว่าแกจะดีนะครับลูกสาวแกน่าจะดีบริหาร พรรคทหารเหมือนกันเมื่อก่อนทหารก็ว่าทหารแย่แล้วแต่นี้ก็โหยิ่งแย่กว่านะครับแต่พวกนี้ก็อยู่รวมกันนะครับอยู่รวมกัน จำไว้เด้อพี่น้องเอ้ยไอ้ข้างหน้าแล้วเลือกตั้งก็อย่าหวังแต่สองสามร้อยที่เขาให้นะครับ ก็ให้เข็ดให้จำบ้างเด้อชาวไร่ชาวนา เขาว่าชาวไร่ชาวนาเป็นไอ้พวกที่เป็นภาระของรัฐบาลนะครับ ว่าให้ชาวไร่ชาวนาเป็นภาระของรัฐบาลนะครับ โอ้ พวกยาไอ้ผิดกฎหมายนี่พวกไอ้นั่นน่ะสามเม็ดร้อยเลยตอนนี้สามตัวร้อย โอ้ทุเรศจังเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สามตัวร้อยเมื่อก่อนนี้โอ้โหปราบเนี่ยตัดตอนตัดตอนเดี๋ยวนี้โอ้โห ยิ่งถูกกว่าเดิมเลย ยิ่งถูกกว่า อะไรอีกสามสามตัวร้อยนะครับตอนนี้สามตัวร้อยนะครับ สามตัวร้อยก็มีตังร้อยหนึ่งรับจ้างวันละสามร้อยก็หักค่านั้นร้อยหนึ่งก็พอดีเลย ให้ลูกให้เมียสองร้อยก็พอดีเลยนะครับ ก็ อือหือ ไม่หมดคำสีเว้านะครับ ก็สมัยหน้าขอให้ ยุบยุบเถอะจะได้เลือกตั้งใหม่เป็น ประชาชนเลยอันนี้ราคาข้าวก็เกียนละหกเจ็ดพัน <laughs> หกเจ็ดห้าห้าหกเจ็ดพันนะครับ ข้ออ้างบอกว่าข้าวหอมมะลิไทยไม่มีคุณภาพนะครับ แต่ส่งข้าวออก ข้าวไทยไม่มีคุณภาพแต่ส่งข้าวออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับประเทศไทยนะครับ <laughs> เอาว่าตอนนี้ ข้าวหอมมะลิหรือข้าวไทยนี่ไม่มีคุณภาพครับ ก็ไม่มีคุณภาพได้ยังไงก็ไออย่างท่านเอาข้าวไปขายใช่ไหมครับเอาข้าวไปขายอันนี้ราคานี้อันนี้ไอหอมมะลิอันนี้เกรดเก้านะครับแต่เอารวมกันเลยนะครับก็เป็นกับพวกไอพวกขานะครับเป็นกับพวกขานะครับ แต่ชาวไร่ชาวนาไม่ได้ไม่ได้ปลูกหอมมะลิปนกับไอเกรดเก้าได้นะครับ ก็ปลูกเป็นนั่นนะครับแต่พวกขาเขา เขาผสมกันเองนะครับเอ่อเคยเคยไปขายข้าวครับผม ก็ไปขายข้าวเหมือนกันนะครับแต่ราคาข้าวผมอยู่ที่สมมุติว่าอยู่อยู่ที่แปดพันอีกเจ้าหนึ่งอยู่ที่หกพันอย่างเงี้ยครับแต่ก็รวมกันเลยกองเดียวเทกองเดียวกันเลยนะครับจะให้ไอ้ราคาข้าวของไทยมีคุณภาพยังไงก็เป็นเพราะ ก็เป็นเพราะไอ้เฒ่าแก่หรือเจ้าสัวนั่นแหละครับหรือรัฐบาลให้ท้ายนั่นแหละครับอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าหอมมะลิของไทยนะครับ หอมมะลิของไทยไม่มีคุณภาพนะครับก็สังเกตไหมครับก็แถวเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยเพชรบูรณ์เนี่ย ก็ หลักข้าวไอ้กขเจ็ดเก้าเนาะกขเจ็ดเก้าเม็ดจะยาวเหมือนกับไอ้หอมมะลิเลยนะครับหอมมะลิเลย เม็ดจะยาวเหมือนหอมมะลิเลยแต่ราคาจะ เขาจะซื้อนะครับแล้วเขาก็จะไปไปเอาไปผสมกับหอมมะลิครับหอมมะลิแล้วจะให้มีคุณภาพได้ยังไงครับก็ สีรวมกันแล้วก็เม็ดเหมือนกันเลยนะครับหอมมะลิกับเจ็ดเก้าข้าวไอ้กขเจ็ดเก้ากับหอมมะลินะครับ เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนี่แหละก็เป็นเพราะ ไอ้เจ้าสัวหรือเฒ่าแก่นะครับเป็นไม่ใช่เป็นกับชาวนานะครับแต่อะไรก็โทษแต่ชาวนาอย่างเดียวนะครับก็มีรัฐมนตรีอะไรนะมาบอกว่า ชาวนาเป็นภาระของ <laughs> ขึ้นไอ้ช่วยปีนี้แล้วปีหน้าก็ต้องช่วยอีกนะโอ้ ไอ้พูดดูถูกชาวนาเกิน ก็สมัยหน้าก็อย่าไปเรียกมันนะครับสมัยหน้าอย่าไปเรียกมันนะครับ ก็ แถวอีสานด้วยนะครับแถวอีสานด้วยเห็นว่าดังอยู่แถวอีสานเนี่ย ก็แถวนั้นสมัยหน้าก็อย่าไปเรียกนะครับก็ผมไม่ได้บอกว่าให้เรียกพรรคไหนนะครับแต่ก็ให้ดูเอาเองนะครับพรรคนี้บริหารแย่มากนะครับ พรรคเพื่อ พรรคเพื่อเธอหรือเพื่อใครนี่แหละครับเนี่ยพรรคนี้แหละครับ ก็ผมก็ มาบ่นเฉยๆครับมาบ่นเฉยๆ <laughs> เหลียใจหลายเหลียใจหลายช่องเล็กๆนี้ก็ได้พูดแค่พูดนี่แหละครับไม่ได้ ไอ ก็เสียงเล็กเสียงมดเสียงกาเฉยๆครับก็บ่นเฉยๆนะครับก็ระบายระบายระบายแทนชาวไร่ชาวนาของเรานี่แหละครับ ก็หาหาหาอยู่หากินกันไปชาวไร่ชาวนา เออจะหา พอได้อยู่ได้กินก็พอแล้ว ค่าปุ๋ยเข้าค่าปุ๋ยค่ายาค่าอะไรโอ้โหแพงขึ้นแพงขึ้นไม่มีลงเลยนะครับ ตั้งแต่ผมแต่งงานตอนนั้น ทองบาทบาทละสี่พันนะครับข้าวก็เกวียนละประมาณ สามพันสี่พันเหมือนกันนะสูสีกันนะครับสูสีกันนะครับข้าวกับทองจะราคาจะเท่าเท่ากันมาเลยนะครับแต่ตอนนี้โอ้โหทองบาทละสองหมื่นสามหมื่นแล้วนะหรือเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่เคยซื้อนะครับ แต่ราคาข้าวผมเคยขายนะครับหกพันเจ็ดพันนะครับ <laughs> หกพันเจ็ดพัน แปดพันนะครับแปดพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับโอ้ละไอ้ถ้าใครเช่านานะครับ ก็ขาดทุนตั้งแต่ในมุ้งแล้วนะครับก็อย่างที่ไม่มี ไอ้ พันธุ์ข้าวปลูก เริ่มแต่พันธุ์ข้าวปลูกค่ารถไถ เอ่อเที่ยวหนึ่งกว่าจะหวานได้ก็ค่ารถไถอยู่ประมาณไร่ละเจ็ดร้อยแปดร้อยแล้วนะครับไร่ละเจ็ดร้อยแปดร้อยในในค่าพันธุ์ข้าวปลูกนะครับพันธุ์ข้าวปลูกอีก แล้วก็ยาฆ่าหญ้าอีกในนาข้าวอีกยาคุมอีกนะครับแพงนะครับพวกนี้แพงเลยนะครับแพงนะ ยาคุมยาฆ่าหญ้าแล้วก็ยาหนอนอีกอย่างอย่างอย่างเป็นหนอนเนี่ยสมมติอย่างอย่างข้าวโพดเนี่ยครับต้องยาหนอนนี่นะแพงนะครับเนี่ยยาฆ่าหนอนเนี่ยอย่างแพงนะครับเนี่ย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  ทุกอย่างไอ้ต้นทุนเยอะนะครับอย่างเนี้ยหนอนหนอนลงข้าวโพดเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะเอา อันนั้นฉีดได้นะครับต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยต้องใช้ยายายาอย่างแรงเลยนะครับยาอย่างแรงเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่หนอนกำลังลงแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยต้องไอ้ใครรวยอีกก็เท่าแก่อีกเจ้าสัวอีกเจ้าของคนผลิต คนผลิตไอ้ยามาอีก คน คนไอ้ชาวไร่ชาวนานี่เป็นคนเสียภาษีเยอะกว่าพวกเจ้าสัวนะครับ คิดดูดีๆนะครับเพราะว่า เจ้าสัวนี่เขาเสียเป็นแค่ รายได้ของเขานะครับแต่พวกเราเสียภาษีทุกวันเลยนะครับอย่างเราวันเราซื้อผงชูรสน้ำปลาเนี่ยก็ก็ขึ้นภาษีแล้วนะครับนี่นะครับประชาชนเสียภาษีแบบนี้นะครับเสียเยอะด้วยนะครับเสียเยอะด้วยนะ อย่างน้ำปลานี่ภาษีอย่างผงชูรสนี่อย่างไอ้ปลากระป๋องอย่างเงี้ยครับน้ำมันพืชอย่างเงี้ยครับเขาจะบวกภาษีเพิ่มของเขาไปเลยนะครับเนี่ยชาวไร่ชาวนาหรือเกษตรกรหรือคนยากคนจนเนี่ยครับเสียภาษีเยอะกว่าพวกเฒ่าแก่พวกเจ้าสัวเลยนะครับ เนี่ยมันต้องเอาชาวไร่ชาวนาเป็นตัวตั้งตัว นะครับนี่โอ้ไปดูงานแต่ไปดูอะไรกันมีแต่ไปดูงานไม่รู้ไปดูหาอะไร ไปดูตรงโน้นตรงนี้แต่เรื่อง ข้าวหรือชาวไร่ชาวนาไม่เห็นไปดูให้เลยครับเนี่ยอยากไปส่งไปดูญี่ปุ่นนประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ชาวไร่ชาวนาเขารวยแต่ประเทศไทยนี่โอ้จน เป็นขี้ข้าเขาตลอดเลย นี่นะครับอย่างนี่นะครับอย่างยาฆ่าหญ้าในป่าข้าวโพดนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีดโคมอย่างนี้ครับเนี่ยสีดโคมเลยนะครับเนี่ยเนี่ยข้าวโพดไม่เป็นไรนะครับข้าวโพดไม่เป็นไรนะครับเนี่ยเนี่ยสีดโคมเลยนะครับอย่างที่วันนั้นผมลงคลิปมานะครับ สีดโคมนะครับเนี่ยก็ยาฆ่าหญ้าไอ้แบบนี้นะครับแพงนะครับเนี่ยถ้าฉีดอย่างเงี้ยยาฆ่าหญ้าอย่างนี้แพงนะครับเนี่ย เนี่ยแพงนะครับใครได้อีกเจ้าสัวได้อีกนะครับเนี่ย ก็ สิบไร่เดี๋ยวก็โอ้ขวดนึงก็เป็นพันนะครับสิบไร่นี่ก็อยู่ประมาณสองขวดได้นะครับ ยาฆ่าหญ้าในป่าข้าวโพดนะครับมันมันจะสีดโคมเลยนะครับสีดโคมเลย สีดโคมแล้วก็ตายแต่หญ้าข้าวโพดไม่ตายนะครับเนี่ย ตอนนี้เขา เขาคำนวณออกมาหมดแล้วนะครับเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวคำนวณออกมาหมดคือข้อคนไทยนี่แหละครับผลิตยาคือใครเรียนเก่งๆเนี่ยเจ้าสัวก็จองตัวไปทำงานแล้วนะครับ อย่างมหาลัยอย่างเงี้ยครับ พวกนี้เขาถ้าเก่งๆเจ้าสัวจองตัวแล้วนะครับก็เราเขาก็เอาไปวิจัยแล้วผลิตให้เขานะครับอย่างนี้ประมาณนี้นะครับเนี่ยนี่ก็เก่งอยู่เก่งอยู่สุดยอดอยู่ แต่ก็ที่อย่างเดียวคือรัฐบาลควบคุม พวกเจ้าสัวไม่ได้นะครับเอื้อประโยชน์ให้แต่พวกเจ้าสัวนะครับ ก็มันผิดอยู่กับที่รัฐบาลหรือผิดที่ประชาชนที่เรียกเขามานี่แหละครับ ผิดที่พวกเรานี่แหละครับเห็นแก่เงินสองร้อย สามร้อยนะครับก็เรียกเขามาบริหาร เขาก็กลัวติดคุกเหมือนกันเขาก็เอาแต่เจ้าสัวนะครับ <laughs> อย่างไอ้ไอ้ อย่างพวกโสโสโสเวเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ยังมี <laughs> อย่างแบบนั้นแหละครับก็ชาวบ้านเขารู้นะครับให้ พยายามติดข่าวติดตามข่าวด้วยนะครับพยายามติดตามข่าวด้วยครับว่าพรรคการเมืองไหนจะ ชั่วจะเลวแบบไหนเขาก็เดี๋ยว ก็จะออกมาเรื่อยๆนั่นแหละครับ ก็ให้ชาวไร่ชาวนาเรา เออประชาชนเรา ไอ้รู้นะครับไม่ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับต้องให้รู้การบ้านการเมืองด้วยนะครับให้ ความเคลื่อนไหวของที่เขาจะโกงเราแบบไหนนะครับ เขาจะกินเราแบบไหนอย่าง เลี้ยงหมูอย่างเงี้ยครับหนึ่งตัวขึ้นไปต้อง ต้องไอไปขึ้นทะเบียนนะครับขึ้นทะเบียนอย่างเงี้ยอย่างเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยถ้าถ้า อ่าพันตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยครับก็ถ้าไม่ได้ตามแบบเขาก็เสียค่าปรับแสนสองแสนอย่างเงี้ยครับก็ไปดูกฎหมายข้อนี้ด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ผมก็ คลิปนี้ผมก็มาบ่นเฉยๆครับมาบ่นมาบ่นตามเคยนะครับ <laughs> มาบ่นตามเคยก็มาขอโทษด้วยนะครับว่าผมผิดไปแล้วครับผมที่ ผมเรียกพรรคเพื่อเธอไปนะครับ <laughs> ลูกลูกหลานบอกว่าอย่าเรียกพรรครุ่นใหม่รุ่นใหม่ผมก็ไม่เชื่อนะครับเพราะผมเมื่อก่อนผมเห็นพ่อเขาเก่งนะครับแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ